สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เปลกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ หลังจากที่ผมใช้เปลมาสักระยะหนึ่ง พบว่าปัญหาหนึ่งที่เจอก็คือจะหาต้นไม้ที่มีระยะเหมาะสมในการผูกเปล จะค่อนข้างยากครับ บางพื้นที่เนี่ยต้องเดินเข้าไปในพื้นที่รกๆนิดนึงเพื่อจะ ได้ต้นไม้ที่ผูกเปลพอเหมาะ แล้วบางที่ ต้นไม้ก็ไม่มีเลย ผมเห็นกลุ่มออฟโรดที่เขาทำกันนะครับ เวลาเขาติดเปลไปด้วยเนี่ย เขาก็จะผูกต้นไม้หรือหลัก กับ ตัวกันชน หรือไม่ก็ล้ออะไรนะครับ ผมก็เลยมีความคิดว่า ถ้าเราไปมอเตอร์ไซค์เนี่ย เราสามารถผูกมอเตอร์ไซค์กับต้นไม้หรือหลักไม้สักจุด หนึ่งเนี่ยได้หรือไม่ วันนี้ผมเลยมาลองผูกเปลกับต้นไม้ครับ เปลที่ผมใช้เป็นเปลลายทหารครับ ราคาไม่ถึงห้าร้อยบาท เดี๋ยวผมต้องเอาตัวพลาสติกที่เป็น ก้านยึดมุ้งออกก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดูครับว่าเวลาผมนั่งในเปลแล้วเวลานอนเนี่ย ระยะหย่อนมันอยู่ประมาณไหน ระยะหย่อนนี่ขึ้นอยู่กับตัวเชือกที่มัดไว้ที่ตัวมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ทราย เวลาผมนอนลงไปเนี่ย สมอมันมีการขยับถอนออกมานิดหน่อยครับ แล้วเชือกที่ผมมัดมันก็จะมีการรัดตัวเลยทำให้เกิดการหย่อนนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นมันจะตกลงหน่อย แล้วก็สังเกตท้ายรถนะครับ มันจะยุบลงเลยทำให้โช้คยุบมานิดนึง ความจริงผมจะให้เชือกตรงนี้ครับที่เห็นเนี่ยตรงแคทบาร์ครับให้ตึงที่สุด เพื่อที่ว่าพอนอนลงมาแล้วเนี่ยตัวด้านท้ายครับโช้คจะยุบน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นก็คืออาจจะต้องตอกพุกให้แน่นๆ แล้วก็ ขึงเชือกให้ตึงๆครับ จากภาพนะครับจะเห็นว่าผมสามารถนอนได้สบาย แต่ลักษณะของตำแหน่งเปจะดูต่ำนิดนึง ถ้าเกิดผมต้องการสูงอาจจะต้องมาปรับรั้งเชือกให้ตึงเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อไปผมจะเก็บเปลครับ แล้วเอาเปลอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นลักษณะของเปลผ้าร่มครับ ได้ยืมเพื่อนมาเพื่อจะมาลองดูว่าสามารถผูกกับมอเตอร์ไซค์ได้หรือไม่ ตอนนี้ก็มาดูการเก็บเปลของผมก่อนนะครับ ซึ่งผมมีความรู้สึกว่ามันจะเก็บง่ายและไวกว่าเต็นท์เยอะเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูลักษณะของสมอที่ผมใช้นะครับ เป็นสมอยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร ซึ่งผมจะใช้สองตัวครับ ปักไว้ที่หน้ารถตรงแคทบาร์ แล้วก็ขึงเชือกให้ตึงครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ท้ายรถถูกกดลงไปมาก เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ ผมจะมาลองเปลที่เป็นลักษณะของผ้าร่มนะครับ ผมเรียกชื่อผ้าไม่ถูกเหมือนกัน เนื่องจากว่าถามคุณเติ้ลแล้ว ผมลืมไปว่าผ้าแบบนี้เขาเรียกผ้าอะไรเปลตัวนี้นะครับ คุณเติ้ลแนะนำว่าการผูกอยากให้ผูกสูงหน่อย น่าจะมากกว่า หนึ่ง เมตรครับ แต่ด้วยความสูงของมอเตอร์ไซค์ครับ ผมเลยผูกได้อยู่แค่นี้ แล้วก็ต้องดึงให้ตึง พอหลังจากลองนอนดูครับ ก็จะพบว่าตัวเปลมีความยืดหยุ่นค่อนข้างเยอะ เลยทำให้ก้นนะครับ ก็จะค่อนข้างจะตกถึงพื้น ถ้าเกิดนั่งตัวตรงๆนี้ก้นตกตรงพื้นเลยนะครับ ก็เลยมองว่า ลักษณะของเปลนี่มีความใหญ่กว่าเปลลายทหารที่ผมใช้ครับ แต่ความยืดหยุ่นของมันครับ เวลานอนเนี่ยมันจะ ตรงก้นนะครับ จะถูพื้นเลยทีเดียว ต่อไปเดี๋ยวผมเอาเปลของพี่โอนะครับ ซึ่งเป็นผ้าอีกแบบหนึ่ง
ลอง
มาลองขึงดูซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
ตัวนี้มันเป็นผ้าลูกฟูก มันไม่มีขายทั่วไปนะ ต้องซื้อพิเศษหน่อย พี่ลองดึงตึงเลย เช็คเช็คระยะ
จากการลองนอนเปลของพี่โอนะครับ ก็เนื้อผ้าค่อนข้างเหนียว ดูแล้วมั่นใจครับ แต่สิ่งหนึ่งก็คือพบว่าความยาวของเปลค่อนข้างจะสั้นกว่าเปลของผมนะครับ
โอเคครับ ก็จบคลิปผูกเปด้วยมอเตอร์ไซค์ มองว่าถ้าเกิดไปเที่ยวแล้วอยากจะหาต้นไม้ที่มันเป็นคู่กันระยะพอดีเนี่ยบางทีมันก็ลำบาก ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดจะเอา ซี ที มาผูกเปเนี่ยทำอย่างไร ซึ่งผมมองว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่อยากนอนเปแล้วก็ใช้มอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมซื้อเปลให้ความยาวเหมาะสมกับตัวเรานะครับ สวัสดีครับ